เอาละครับผมสวัสดีครับ มาอยู่กับช่อง Tomนิตทำไปเรื่อย มาเจอกันครับกับแนวทางหวยฮานอยครับผม แนวทางหวยฮานอยของเฮาโอ้โห อันตรายแล้วครับ ลูดหาเนาะ ลูดหามันกลับไป 7 โมงแล้วครับ มื้อนี้มาสายครับ เกือบ5 โมงเช้าแล้วล่ะ มาธุระเนาะตอนนี้อยู่สมุทรปราการเด้อครับผมมาธุระจักหน่อยก็สิได้กลับบ้านมื้ออื่นกลับสระแก้วครับ เป็นเพียงแนวทางเลือกนะครับผมเมื่อวานนี้ให้รูดหาเนาะตัวเด่นเฮาบ่เข้าเด้อครับห้วยรูดหาไปลาวครับลาวรูดหาไปลาวก็เลยถ้าผู้ใดบ่ตามก็ตัวรูดนี่ก็รูดนะครับเนาะถ้าบ่ตามไปลาวตัวเลขหามันไปลาวครับผม มาบ่อยากเว้าหลายอย่าห่างมันอาจประมาณเบอร์น้อยนึงมันปวดหัวนะครับยี่กีครับยี่กีวิ่งรูดล่าหุ้นบวกยี่กี1กับ6จัดไปครับ1กับ6ยี่กีอาจจะบ่สนับสนุนปานใดเด้อครับก็ล่าหุ้นก็จัดไปครับ16วิ่งรูดมักตัวใดก็จัดไปครับผมลาวหมู่บ้านนี่มาตัวเลขลาวหมู่บ้านนี่เขารูดหานะครับลาวออก35070ถ้าสายรูดไปหาเด้อหาให้รูดไว้คือว่าไปลาวนู่นแหละครับผมส่วนฮานอยตายสายรูดเนาะสายเจาะเข่าครับมาเบิ่งผลกันจักหน่อยครับฮานอยพิเศษออก448ล่างออก76ตายครับผมส่วนฮานอยปกติออก338 32ล่างเข่า3883เฮาอยู่เด้อครับสายเจาะ10ตัวส่วน VIP 200 94ตายครับท่านเฮาก็ต้องยอมสายลูดตายสายเจาะเข่าครับเข่า38 83บางที่คนลงคลิปกะท้อกับเมื่อยคือกันเหตุผลมันบ่เข้าเฮารู้สึกเหนื่อยนะครับผมตัวเลขบ่เข้าเฮาก็รู้สึกเหนื่อยนำเด้อสายรูดถ้าตามเขาครับถ้าสายเจาะกับเขาอยู่เนาะเป็นเพียงแนวทางจากการวิเคราะห์มันเป็นกะผู้ใดยังมักยังติดตามกะ ฝากให้กำลังใจกันไปนะครับผมฝากให้กำลังใจรับชมกันไปเป็น แนวทางจากทางช่องเฮานี่แหละครับผม มา ไปต่อครับ กับฮานอยครับ ผลไปแล้วเนาะครับไปครับวันนี้มีฮานอย ประจำงวดวันที่15 มกราคม วันศุกร์มื้อนี้ครับมีฮานอยด้วยครับผม ฮานอยเป็นแนวทางให้คือเก่าเลยครับผม ไปครับสายรูดมือนี้ สายรูดให้6ฮานอยประจำงวดวันที่15 มกราคมวันศุกร์ครับสายรูด6ครับมือนี้ให้6สายรูด ไปตัวแดงครับมาตัวแดง6 7 6 5ตัวเน้นตัวแดงครับ6 7 6 5 6จับคู่มาครับ6 1 6 3เลข6อะ6 7 6 5 6 1 6 3จับคู่ของ6เด้อครับผมตัวเด่นเฮาสายหลุด ฟันธง6 6อย่างเดียวครับถ้าสายหลุดตัวเดียวครับ6ก็ ถ้าพยังมักยังติดตามจัดไปครับผม ฝากให้กำลังใจกันไปด้วยนะครับผมฝากให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับผมเนาะ กำลังใจครับ มีหลุดบ้างเข้าบ้างธรรมดาเด้อครับเปิดใจครับเปิดใจ ไปต่อเลยครับ ตัวเด่นเฮา6กับ7แต่เฮาสายหลุดให้ตัวเดียวคือ6มา7จับคู่มาครับ75 71 73 75 71 73 7จับคู่นะครับผม มาครับตกกันครับ51 53 13สายจับคู่ก็จะมี10ตัวนะครับผมสายหลุดฟันทุ่งไปตรง6ครับ มือนี้ครับ จัดไปกับแนวทางนะครับผม เฮาก็ได้วิเคราะห์คำนวณมาให้ตัวเด่นเฮาประมาณนี้นะครับผม ถ้าไปยังมักยังเชื่อมั่นก็จัดไปครับผมเป็นเพียงแนวทางเลือกให้ท่านผู้ชมนะครับผม ไปต่อกันที่ จับ3ตัวครับ ผมว่านี่อาจจะเฉียดไปตัวหนึ่งเนาะ458มันออก448ครับจับ3ตัว มา จับ3ตัวสักหน่อยครับผมมา จับ3ตัวของเฮากะ5 6 7 1 6 5 0 6 5อีกตัวหนึ่งครับ4 6 7ไปเลยครับผม ไปกันยาวๆนี่แหละครับผมกับการคำนวณของเฮา ก็ได้จบลงครับ อาจมื้อนี้อาจจะมาสายนะครับมาสายมาสาย ก็มาธุระนำครับผมก็เลยเมื่อย ไปเฮ็ดธุระเสร็จแล้วเมื่อวานนี้ครับก็เมื่อยก็พักผ่อนเลยนอนยาว เมื่อยน้ำหวยน้ำละฮานอยเฮานี่ ลงบ่เขาเฮาก็รู้สึกท้อเนาะท้อได้คือกันนะครับผม ยังฝากให้กำลังใจกันไปครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ ที่มารับชมขอให้มีความสุขหลายๆเลยๆเฮงๆปังๆครับสู่กันไหมครับผม